มานั่งเล่นดูแก๊ป เป็นอะไร หืม เป็นอะไร อุ๊ย ดู ตายแล้ว อารมณ์ไหนเนี่ย หืม อารมณ์ไหน อารมณ์ไหนครับ หืม อารมณ์ไหน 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 ดูหาง ดูหาง ดูอารมณ์ไหนเนี่ย ตายแล้ว ดู มือเอามาพาดขาเราเฉยเลย ดูนั่งเล่นนะเนี่ย กำลังนั่งทำงานอยู่ อยู่ดีๆก็มาหาดู ตายแล้ว โอ้โห บทจะอ้อนก็อ้อน แก๊ป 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 ดูหาง ดูหาง จะอ้อนไหมเนี่ย